พ่อบ้านราชาปีศาจหกเก้าแปด เรื่องแบบนี้ข้าเห็นจนชินแล้ว มีผู้คนมีอำนาจมากมายสูงส่งที่ถูกเขาฉุดลงจากตำแหน่ง เอ๊ะ ศิษย์พี่ชิงเฉิงเชื่อมั่นในตัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอ พลังของทั้งสี่สำนักต่อจากนี้จะไม่ใช่ระดับเดียวกันกับสำนักก่อนหน้าแล้วนะ เขาเป็นคนที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ขอเพียงเขาอยากทำก็ก็ไม่มีเรื่องใดไม่สำเร็จข้าเชื่อเช่นนั้นเสมอมา จริงจ้าจริงจ้าเขาแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า สำนักโมเชอร์และสำนักเจียนเฉินทั้งสองสำนักเข้าสู่ลานประลองแล้ว วันนี้สำนักโมเชอร์ส่งศิษย์เข้าประลองเพียงเก้าคนจำนวนคนจึงไม่เท่ากันสำนักโมเชอร์มีตัวสำรองมาเสริมหรือไม่ สำนักโมเชอร์ของเราเน้นที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณแม้จะน้อยกว่าหนึ่งคนแต่ก็ยังพร้อมสู้ไม่ถอย ได้ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าสำนักเจียนเฉินของเราจะฉวยโอกาสเอาเปรียบสำนักโมเชอร์ในวันนี้หรอกนะ แต่ในเมื่อคู่ประลองแข็งแกร่งเกินไปเราจึงไม่อาจมองข้ามและไม่อาจออมมือได้ อย่าว่าแต่พวกเขาเก้าคนเลยต่อให้พวกเขาไม่เข้าประลองและมีเพียงพี่จั่วคนเดียว เจ้าก็ยังต้องส่งสิบคนลงไปสู้หยิบตาและต้องทุ่มเทสุดกำลัง ดังนั้น <laughs> พี่จั่วรบกวนท่านออมมือด้วยนะ ที่ไหนกันเล่า พี่หวนพูดกันไปแล้ว นับเป็นผู้ใช้กระบี่ที่อ่อนโยนสมคำร่ำลือจริงๆ ความอ่อนโยนผสมกับความแข็งแกร่งย่อมไร้ที่ติ เอาละในเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเราก็เริ่มกันเถอะ เปิดค่ายกลการประลองสามสำนักระดับกลางสนามสุดท้ายสำนักโมเชอร์ปะทะสำนักเสียงเฉินเริ่มได้ ผมเข้าไป พี่จัวเชิญ พี่เหวินเกรงใจเกินไปแล้วเชิญ ดูท่าคนสำนักโมเชอร์คงไม่ได้ชั่วร้ายกันทุกคนนะ อย่างน้อยสำนักโมเชอร์และสำนักเจียนเฉินแม้จะมีวิถีสำนักที่แตกต่างกันแต่ก็ยังเป็นมิตรต่อกันเป็นอย่างดี ดูท่าการที่สำนักเทียนเฉินถูกขยี้ก็เป็นกระจกสะท้อนตัวเองว่าเป็นเพราะพวกเขาเองทั้งนั้น แต่อ้ายเอาแต่ทำตัวหยิ่งผยองจนเดือดร้อนสมควรแล้ว <laughs> เจ้าบ้าจัวฟาน ผู้อาวุโสชีคุณชายเหลิน อาจารย์ของข้ามีบางเรื่องอยากหารือกับท่านทั้งสองไม่ทราบว่าพวกท่านพอจะสะดวกคุยหรือไม่ เจ้าเป็นใคร ข้าก็ยังจะพูดคำเดิม ผู้ใดคิดจะมาสนุกกับข้าบ้าง ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องทำแบบนี้ ข้าจึงเตรียมการฝ่าด่านแปดองครักษ์ของเจ้าเอาไว้แล้ว เจ้าคือยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนฝั่งข้ามีผู้ที่จะต่อกรกับเจ้าได้เพียงหกคนเท่านั้น และอีกอย่างศิษย์ทั้งสิบของพวกเจ้าก็ล้วนเป็นยอดฝีมือระดับไร้ตัวตน เจ้าไม่จำเป็นต้องลงมือผ่านด่านนี้ได้อย่างสบายเลย ฮ่าฮ่าฮ่าทำเช่นนั้นไม่ได้ ในเมื่อการทดสอบนี้เป็นของพี่จัวข้าก็ต้องฝ่าด่านด้วยตัวเองเท่านั้น หากคิดจะพึ่งพาศิษย์น้องฝ่าด่านไปคงไม่เข้าตาพี่จัวแน่ไม่ใช่หรือ หวนเทา เจ้าหมายความว่าเจ้าจะสู้กับพวกเราทั้งแปดคนเพียงลำพังหรือ บ้าบิ่นนัก แม้เจ้าจะเป็นยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนขั้นสี่แต่พวกเราก็มียอดฝีมือระดับไร้ตัวตนขั้นสามอยู่ร่วมห้าคนหากร่วมมือกันเจ้าคงไม่อาจชนะได้แน่ อ๋อ นั่นมันก็ไม่แน่หรอก พี่จัวอีกเดี๋ยวท่านคงต้องลงมือแล้ว ตอนนี้ก็อุ่นกูเรื่องรอไปก่อนก็แล้วกัน อย่าให้ตอนที่ลงมือจริงๆต้องต้องร้อนรนจะเสียเปรียบละข้าชักตื่นเต้นแล้วสิ โอหังนัก เจ้าเห็นพวกเราเป็นเพียงหุ่นกระดาษหรือไรถึงยอมให้เจ้าไปยืนตรงหน้าพ่อบ้านจัวได้ง่ายเพียงนั้นน่ะ เฮ้ย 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 อะไรกัน เป็นไปได้อย่างไรแค่กระบวนท่าเดียวก็ อีกฝ่ายยังไม่ได้ใช้กระทั่งวิญญาณเทพเลย ขออภัยพี่ซีเมื่อครู่ข้ายั้งมือแล้วเจ้านอนอยู่ตรงนั้นสักสามถ้วยยามคงจะทุเลาแล้ว ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ตอนนี้พวกเราท้าทายสำนักระดับกลางได้แล้วก็จริง แต่ในใจรู้ดีว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะใคร ถึงเราจะได้ตำแหน่งสำนักระดับกลางมาแล้วก็ตาม แต่ถ้าอยากตามทันพวกเขาก็ต้องพยายามอีกมาก พ่อบ้านจั่วพาเรามาถึงจุดนี้แล้ว แต่เส้นทางต่อไปนั้น ซีซางหลงกำลังตัดสินใจอย่างลับๆ เราต้องเดินต่อไปด้วยตัวเอง จบแล้วนะครับสำหรับตอน หกเก้าแปด อาจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ